สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ผมนั่งรองานครับ ผมก็บ่ได้ว่าสิทำคลิปดอก แต่ผมนั่งรองาน Grab แต่มันมีน้องคนหนึ่งที่เดินผ่านผมมา ผมจอดรออยู่ริมถนนเอกชัยครับ สมุทรสาคร รถแล่นผ่านไปผ่านมาน้องคนหนึ่งเดินมา มองหาตามพื้นตามท้องถนนตามฟุตบาทนะครับ มองมองมองหามองไปเรื่อยๆ ผมก็เลยถามว่าน้องหาอะไร ผมก็นึกว่าของหายหรือของหล่นหาย แต่จริงๆแล้วน้องหาเศษตังค์เศษเหรียญนะครับ น้องหาพยายามมองหาเศษตังค์เศษเหรียญเพื่อจะหาเงินไปซื้อน้ำน้ำดื่มนะครับ ตามมินิมาร์ทหรือเซเว่น น้องว่าอยากกินน้ำ ผมถามน้องว่าน้องว่าอยากกินน้ำ อยากกินข้าวกินน้ำ ผมถามว่าบ้านอยู่ไส น้องเขาบอกว่าอยู่บ้านอยู่แถวนี้แหละ พ่อแม่รู้ไหม ผมถาม ก็บอกว่ารู้ แต่ผมเบิ่งแล้วน่าสิเป็นคนที่เดินออกมาหาเศษเศษเหรียญครับ เศษตังค์ แบบที่บ่อยากไปยุ่งยากกับพ่อกับแม่จั่งซี้นะ หาเพิ่นก็พยายามหามองหาตามพื้นตามท้องถนนตามฟุตบาทนะครับ ว่าสิมีเศษเหรียญเศษหยังบ่ แปลว่าเพิ่นเคยเก็บเงิน เก็บเหรียญ เก็บเศษเหรียญได้ น้องจึงมาย่างหาแบบนี้ครับ ผมเลยช่วยค่าน้ำค่าข้าวให้สี่สิบบาท ผมถามน้อง ผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเบิ่งตอนที่ผมคุยกับน้องครับ จะเดินไปไหน ตั้งใจเดินไปไหนเนี่ย
ตั้งใจเรียนครับว่า
เอาตังค์ไปซื้อน้ำจริงนะ อย่าโกหกพี่นะ เข้าใจไหมเดินไปไหนเนี่ยรองเท้าก็ไม่ใส่ ไม่ใส่รองเท้าเลย อยากกินน้ำหนูอยากกินน้ำใช่ไหมหนูอยากกินน้ำพูดกับวิดีโอพี่หน่อย
น้ำ อยากกินน้ำครับ
อยากได้ตังค์เท่าไหร่
อยากได้ตังค์เท่าไหร่
หนูอยากได้ตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้ พี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก หนูอยากได้กินน้ำหนูอยากตังค์กินน้ำพี่เดี๋ยวพี่ให้
วันนี้ซื้อข้าวสามสิบน้ำขวดหนึ่ง
ละสี่สิบบาทเลยนะ เอาไปซื้อข้าวจริงนะ
ครับ
ซื้อน้ำจริงนะ อย่าเอาไปซื้ออย่างอื่นนะ
แม่แม่ผมบอก
โอเคไหม
แม่ผมสอนไปทางเดียว
เอาเดี๋ยวพี่ให้ พี่ให้สี่สิบบาทนะ
พี่เคยลง TikTok ไหม
พี่ให้แค่สี่สิบบาทนะ
พี่เคยลง TikTok ไหม
พี่ทำช่อง YouTube Facebook เพจ TikTok ทำหมดครับ
ผมเห็นพี่อยู่ผมกดไอ้นี่อยู่
อย่าลืมนะ เคยเห็นช่องพี่ไหม
เห็นแล้วผม
เคยเห็นไหม
เห็นครับ
อ้าวนี่นะ นี่นะ เนี่ยผมช่วยค่าข้าวกับน้ำสี่สิบบาทนะ น้องเขาขอผมสิบบาท แต่เขาว่าจะไปซื้อข้าวน้ำ อันนี้นะ
ครับ
ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี พี่ก่อน
ครับ
อ่า นี่พี่ให้
ครับ
อย่าไปเกเรนะ
ครับ
ซื้อข้าวแล้วก็กลับเข้าบ้านได้มันดึกแล้ว ตอนนี้มันก็จะสามทุ่มแล้วนี่นี่สามทุ่มมันอันตราย ตอนนี้น่ะ โอเคไป
ครับ
จักเดินมาจังใดไปจังใดครับคุณครับ ไปแล้วครับ คุณครับ เดินไปแล้วคุณน่ะ จักไปจังใดมาจังใดผมก็เงิดหลาย มาขอเงินสิบบาทซาวบาท ซื้อน้ำซื้อข้าว สิบบาทมันก็ซื้อได้แต่น้ำแหล้วครับข้าวมันซื้อบ่ได้ ผมก็เลยให้น้องไปสี่สิบบาทบ่รู้ว่าสิไปหยัง แต่ผมบอกแล้วว่าต้องไปซื้อข้าวซื้อน้ำจริงๆ แต่ก็บ่รู้ว่าน้องว่าหยัง ผมก็ช่วยๆไปแล้วครับ ผมก็บ่ได้มีเงินทองจั่งใดดอก ผมเห็นเด็กน้อย ผมนั่งรอรับงานอยู่ ผมวิ่งงานแกร็บอยู่ มันก็เลยมีน้องเดินผ่านมา ผมเลยถามว่าหนูมันดึกแล้วจะไปไหน หาเศษตังค์ไปซื้อน้ำว่าซั่น เดินขอบถนนหนทางนี่ครับ เดินขอบถนน ไปหาเศษตังค์หาเหรียญไปซื้อน้ำกิน สงสารผมเห็นแล้วสงสารผมก็เลยนั่นครับ ผมก็บ่ได้มีเงินมีทองเดะ คันผมมีเงินมีทองผมมาหาวิ่งงานเสริมแล่นแกร็บแล่นหยังเสริมหาเงินดอกครับ แต่ตัวใดพอช่วยได้ผมก็ช่วยนิดนิดหน่อยหน่อยเล็กเล็กน้อยน้อยครับ สงสารเด็กน้อยครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้ผมแหน่ครับ ขอบคุณครับ